ช่วงเจ็ดประจันบาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่วงเจ็ดประจันบานสัปดาห์นี้แมตช์ปิดฤดูกาลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเลยนะครับแน่นอนเราต้องยกคู่นี้เลยครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลครับเกมนี้ถ้าหากว่านิวคาสเซิล ยังต้องสู้เพื่อความอยู่รอดงานหนักแน่ของอาร์เซนเวนเกอร์และลูกทีมแต่พอเป็นอย่างนี้คือหลังจากที่อาร์เซนอลชนะวีแกนวีแกนตกชั้นนิวคาสเซิลลอยตัวเนี่ยผมว่า แน่นอนแหละครับแรงจูงใจในการเล่นความมุ่งมั่นทุ่มเทมีอะมีสำหรับผู้เล่นนิวคาสเซิลแต่ ยังไงก็สู้ความมุ่งมั่นทุ่มเทและแรงจูงใจการเล่นของอาร์เซนอลไม่ได้อาร์เซนอลอาจจะมีผลงานที่ไม่ค่อยน่าจดจำ เวลามาเยือนถิ่นของนิวคาสเซิลในช่วงหลังๆครับแต่สำหรับแมตช์สำคัญอย่างนี้ผมยังผมเชื่อว่ายังไงอาร์เซนเวนเกอร์ก็ต้องกำชับลูกทีมในการเล่นยังไงลูกทีมทุกคนก็ต้องมีพลังแฝงพลังเสริมที่จะสู้เพื่อให้ทีมประสบความสำเร็จอย่างน้อยๆก็เป็นการขอบคุณแฟนๆตัวหลักพวกเขาครบนะครับได้ โอริเยชิรู พ้นโทษแบนกลับมาเทียววอลคอตลูคัสโพดอลสกี้ ซันติคาโซล่ามิเกลเตต้าหรือแม้กระทั่งสิงห์เท่าอย่างโทมัสโลซิสกี้ ที่ช่วงหลังลงเล่นบ่อยและเล่นดีด้วยนี่ผมว่านี่คือปัจจัยที่ทำให้อาร์เซนอล ใช้ แรงกระตุ้นแรงจูงใจที่มีมากกว่าบุกมาชนะนิวคาสเซิลด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ครับ
สวัสดีครับปิดท้ายปลายทางของพรีเมียร์ลีกนะครับวันอาทิตย์นี้เนี่ยรับประกันซ่อมฟรีอาร์เซนอลนะครับแม้จะไป เยือน นิวคาสเซิลนะครับแต่ความหมายมีนะครับเพราะว่าต้องชนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทุกทุกทีมกำลังมั่นอกมั่นใจนะลีมิงชัวร์การันตีครับมีสามแต้มยิงเยอะแน่นะฮะเพราะนิวคาสเซิลเนี่ยไม่มีอะไรละเล่นกันเพลิดเพลินเจริญอาหารเท่านั้นเองนะครับ นะอย่าลืมอย่าพลาดอย่าละโอกาสวันอาทิตย์นี้นะครับปิดแล้ว
สวัสดีครับพบกับผมอ้วนเพย์เมเกอร์อีกครั้งครับในช่วงเจ็ดประจันบานนะครับวันนี้พรีเมียร์ลีกของอังกฤษนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ ก็เลือกคู่สำคัญนะครับระหว่างนิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลนะครับที่เซนต์เจมส์พาร์คถือเป็นเกมที่นิวคาสเซิลก็ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะครับสถานการณ์ไม่ต้องดิ้นรนในการตกชั้นแล้วส่วนอาร์เซนอลก็ยังต้องคว้าชัยชนะนะครับเพื่อการที่จะได้ไปเตะในแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าอันดับสามยังถือว่าเป็นไปได้อยู่นะครับก็เบียดกับเชลซีแล้วก็สเปอร์ด้วยดังนั้นเนี่ยเชื่อว่าอาร์เซนอลซึ่งกำลังได้ความมั่นใจครับจากเกม ล่าสุดนะครับที่ทำผลงานได้ดีทีเดียวในการถล่มวีแกนนะครับแล้วก็นักเตะก็ค่อนข้างจะพร้อมทีเดียวนะครับสำหรับเกมนี้เชื่อว่านิวคาสเซิลแรงจูงใจต่างๆก็คงไม่มากนักอาจจะเป็นเกมนัดสุดท้ายในบ้านแต่ว่าถ้าดูความมุ่งมั่นตั้งใจแรงจูงใจอะไรต่างๆก็ต้องให้ทางด้านของลูกทีมอาร์เซนอลเกอร์น่าจะดีกว่านะครับสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าทั้งวอลคอตทั้งกองหน้าคนอื่นๆนะครับแล้วพูโดสกี้ก็น่าจะพาอาร์เซนอลบุกชนะนิวคาสเซิลได้ผมให้อาร์เซนอลบุกชนะนิวคาสเซิลได้สองประตูต่อหนึ่งครับ
สวัสดีครับ มาพูดกันถึงเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายครับอาร์เซนอลจะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลเกมนี้ผมขอให้ด้วยความไม่เป็นกลาง ให้ด้วยความไม่วิเคราะห์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าผมเชียร์สเปอร์ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมเป็นแฟนไก่เดยทอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้อาร์เซนอลจะสะดุดครับไม่ชนะทางด้านของนิวคาสเซิล ไปทำได้เพียงแค่เสมอเท่านั้น ในขณะที่อีกคู่หนึ่งแถมเลยแถมนะฮะสเปอร์เปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์ขาดลอย สี่ศูนย์ แล้วก็ส่งให้สเปอร์ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแทน ไม่ต้องมาอันดับ สาม เท่ากันไปเพย์องเพย์ออฟเลอะเทอะครับ ไม่มีนะฮะอาร์เซนอลไม่ชนะนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลเล่นเอาใจแฟนทูนอาร์มี่เพราะว่าเขาเคยแฟนบอลเคยเดินออกครึ่งสนามนะนิวคาสเซิลเล่นไม่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นเกมสุดท้ายไม่ตกชั้นแล้วเนี่ยเล่นเอาใจแฟนฮะบี้เต็มที่ขี้เต็มกางเกงใส่อาร์เซนอลไปเลยครับก็เต็มที่ได้แค่เสมอครับสำหรับอาร์เซนอลแล้วก็สเปอร์ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอตอนนี้ก็อยู่กับผมแจ็คเล็กนะครับกับช่วงเจ็ดประจันบานนะฮะวันนี้คู่ที่มาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับเป็นคู่ของนิวคาสเซิลที่จะเปิดเซนต์เจมส์พาร์คนะครับ พบกับอาร์เซนอลต้องบอกว่าคู่นี้นะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่มีความหมายในโปรแกรมสุดสัปดาห์นี้เลยนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลยังมีลุ้นในส่วนของพื้นที่แชมเปี้ยนลีกซึ่งถือว่าเป็น พื้นที่สำคัญในอันดับสุดท้ายกับการไปเล่นฟุตบอลยุโรปด้วยนะครับตรงข้ามกับนิวคาสเซิลครับนิวคาสเซิลถือว่าโล่งแล้วครับกับโปรแกรมนัดสุดท้ายเพราะว่า ไม่ต้องไปลุ้นหนีตกชั้นแล้วนะครับถือว่าก็คงจะผ่อนคลายกันพอสมควรครับกับเกมนี้แต่ว่าการได้เล่นในถิ่นของตัวเองนะครับก็คงเป็นความได้เปรียบของเจ้าถิ่นนิวคาสเซิลเล็กน้อยครับแต่ว่าถ้าดูกันจากภาพรวมก็ต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยอาร์เซนอลถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะดีกว่านิวคาสเซิลพอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะนิวคาสเซิลเนี่ยต้องบอกว่าช่วงหลังฟอร์มค่อนข้างจะตกแล้วก็มีข้อผิดพลาดในเกมรับกันค่อนข้างเยอะครับถ้าวัดจากตัวผู้เล่นอาร์เซนอลเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับยิ่งเทียบกับความสำคัญความมุ่งมั่นของทั้งสองทีมก็คงต้องบอกว่าอาร์เซนอลดูดีกว่าเยอะเลยนะครับคู่นี้ครับผมมองว่าความมุ่งมั่นกับการไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของอาร์เซนอลนะครับจะทำให้อาร์เซนอลบุกมาเก็บชัยชนะเหนือนิวคาสเซิลได้ครับสกอร์น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองหนึ่ง นะครับหรือไม่ก็เป็นสองประตูต่อศูนย์ประมาณนี้ครับ
สวัสดีนะครับผมป๋องกพลทองพลับนะฮะวันนี้มารับหน้าเสือในการเป็นเซียนนะฮะที่จะมาทำนายทายทักนะฮะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งถือว่าเป็นแมตช์สุดท้ายของฤดูกาลนี้นะฮะซึ่งจะเตะกันในวันอาทิตย์ที่ถึงนี้แล้วก็แน่นอนนะฮะว่าหนึ่งใน ทีมที่มีโอกาสได้ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็คือทีมโปรผมนั่นเองอาร์เซนอลนะฮะซึ่งจะต้องไปเยือนทางด้านนิวคาสเซิลนะฮะแล้วก็ต้องทำผลงานให้ดีนะฮะซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะว่าในแมตช์สุดท้ายเนี่ยมันมีมันมีเขาเรียกว่ามันมีความหมายเนี่ยก็คงมีอยู่สองคู่นี้แหละนะซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยจะไปเยือนนิวคาสเซิลแล้วก็ทางสเปอร์เนี่ยเปิดบ้านต้อนรับซันเดอร์แลนด์ซึ่งณตอนนี้เนี่ยแต้มของอาร์เซนอลเนี่ยก็เหนือกว่าสเปอร์ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยแต้มหนึ่งนะฮะ อาร์เซนอลเนี่ยน่าจะมีสักเจ็ดสิบแต้มนะฮะแล้วก็สเปอร์น่าจะมีหกสิบเก้าแต้มนั่นหมายความว่าแมตช์สุดท้ายเนี่ยนะฮะอาร์เซนอลเนี่ยถ้าชนะก็คือจบเลยนะต่อให้สเปอร์ชนะก็คงไล่ไม่ทันนะแต่ว่าถ้าเกิดอาร์เซนอลพลาดพลั้งแล้วก็สเปอร์เนี่ยเกิดชนะขึ้นมาเนี่ยก็จะแซงขึ้นไปนะฮะแล้วก็คว้าโควต้าไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแมตช์นี้ต้องบอกว่าไม่มีผลแล้วฮะสำหรับทางด้านนิวคาสเซิลเพราะว่ารอดตกชั้นแล้วก็คงเล่นในครบตามโปรแกรมแต่ว่าเล่นในบ้านฮะการที่จะเขาเรียกว่าแสดงผลงานนัดสุดท้ายแฟนบอลเนี่ยได้มีความสุขกันผมว่านิวคาสเซิลเนี่ยคงใส่เต็มที่แหละนะครับอาร์เซนอลคงเต็มที่ด้วยกันนะฮะซึ่งคู่นี้ต้องบอกว่าก้ำกึ่งสูสีฮะถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้ทางด้านนิวคาสเซิลนั้นจะโชว์ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักลุ้นหนีตกชั้นเนี่ยนะฮะแต่ผมยังเชื่อว่านิวคาสเซิลนั้นเจอกับทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอลเนี่ยผมว่าเขาน่าจะที่จะ สู้ได้อยู่นะฮะผมก็เลยมองว่าแมตช์นี้เนี่ยพูดตามตรงนะผมว่าอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะไม่ได้สามแต้มกลับมาอาจจะได้สักหนึ่งแต้มนะแล้วก็ต้องไปลุ้นแล้วว่าสเปอร์นั้นจะทำผลงานได้ดีกับซันเดอร์แลนด์มากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งก็โอ้โหนี่ผมพูดตรงนะไม่กล้าคิดจริงๆแต่ว่าถ้าจะให้ฟันธงนะผมก็มองว่านิวคาสเซิลนะฮะซึ่งตัวผู้เล่นก็ไม่ได้ขี้เหร่นะผมว่าสู้กับอาร์เซนอลได้นะฮะถึงแม้ว่าอาร์เซนอลช่วงหลังเนี่ยจะโชว์ฟอร์มได้ดีแมตช์ล่าสุดก็ถล่มวีแกนมาในบ้าน สี่หนึ่ง เนี่ยนะฮะนักเตะหลายคนกำลังมีความมั่นใจไม่ว่าจะเป็นทางด้านทีโอวันคอร์ดก็ดีหรือว่าผู้เล่นคนอื่นด้วยดีนะฮะก็มองว่าคู่นี้เนี่ยผมมองว่าแบ่งแต้มจบเสมอแบบที่ผมลุ้นลึกๆว่าให้อาร์เซนอลชนะนะครับ
ช่วงเจ็ดประจันบาน